กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วครับ รวมหวยซองนะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65นะครับ มาแล้วนะครับ มาวิ่งนะครับ มาวิ่งนะครับ วิ่งบนนะครับให้หลัก2นะครับ เด่น2วิ่ง2ลูด2นะครับ2 3 2 6 2 3 2 6 3ตัวนะครับท่านผู้ชม9 2 3 9 2 3 9 2 3นะครับ วิ่งล่างนะครับให้หลัก6นะครับ มาแน่นะครับ เด่น6วิ่ง6ลูด6นะครับ6 3 6 7 6 3 6 7 6 3 6 7นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองมาวิ่งนะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับม้าสีหมอกนะครับ ม้าสีหมอกนะครับ เด่นให้หลัก0รองให้หลัก9นะครับ เด่น0วิ่ง0ลูด0นะครับ ชอบ0วันนี้จัดเลยนะครับ01 04 01 04 ลองนะครับท่านผู้ชม91 94 91 94นะครับ ล่างนะครับ เด่นให้หลัก3รองให้หลัก7นะครับ เด่น3วิ่ง3นะครับ2 3 8 3 2 3 8 3นะครับลองนะครับ2 7 8 7 2 7 8 7นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองม้าสีหมอกนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามกันต่อเลยนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ @หมีนะครับ @หมีนะครับ งวดนี้ให้หลัก8นะครับ ชอบ8ตัวนี้จัดเลยนะครับ เด่น8วิ่ง8ลูด8นะครับ สายวิ่งสายลูด8เน้นๆนะครับ2ตัวนะครับ86 87 88 22 44 86 87 88 22 44เน้นนะครับ เน้น86กับ44นะครับ3ตัวให้มานะครับ287 486 044 322 287 486 044 322นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดหมีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับ กราบสวัสดีครับ